Topsibian คงทราบกันดีว่าปัจจุบันนี้รถยนต์มีประสิทธิภาพดี และมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ รถทุกคันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ที่เป็นตัวแทนของความรุ่งเรืองในยุคสมัยเหล่านั้น เราไปชม 10 อันดับรถที่หายาก และมีราคาแพงที่สุดกันค่ะ อันดับ 10 Ferrari F40 ในปัจจุบันนี้หนุ่มทั่วโลกคงถกเถียงกันว่าเมสซี่หรือโรนัลโดใครเก่งกว่ากัน ซึ่งเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้น โดยมีข้อถกเถียงกันว่ารถคันใดเท่กว่ากัน ระหว่าง Lamborghini Countach กับ Ferrari F40 เจ้ารถสีแดงคันเทพนี้ถือกำเนิดขึ้นในปี 1987 ในปีครบรอบปีที่ 40 ของรถยนต์ยี่ห้อนี้ มันจึงถูกตั้งชื่อรุ่นว่า F40 ซุปเปอร์คาร์คันนี้สามารถเร่งความเร็วจาก0ไปถึง 62 ไมล์ต่อชั่วโมง ในเวลา 3.8 วินาที นอกจากนี้มันยังมีกำลังเครื่องยนต์ที่น่าประทับใจคือ 478 แรงม้า รถคันนี้ถือว่าเป็นรถคันแรกที่สร้างขึ้นอย่างถูกกฎหมาย ที่มีความเร็วทะลุ 200 ไมล์ต่อชั่วโมง ทั้งยังเป็นรถรุ่นสุดท้ายที่ Enzo Ferrari สร้างขึ้นในชีวิตของเขา ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุ 90 ปี เนื่องมาจากจำนวนผู้ชนะในการแข่งรถนั้นลดลง เขาจึงได้รับหน้าที่ในการผลิตรถยนต์ที่มีความสามารถในการต่อกรกับรถยนต์ที่ขึ้นมาเป็นผู้นำในตอนนั้น สุดท้ายแล้วรถที่เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเขาชิ้นนี้ จึงได้รับตำแหน่งเป็นรถแข่งที่มีความเร็วมากที่สุดในโลก โดยคุณต้องมีเงินสัก 30 กว่าล้านบาทในการซื้อรถคันนี้ อันดับ 9 Mercedes-Benz 540K เมื่อพูดถึงรถยนต์ราคาแพงแล้ว เราขอเสนอคุณด้วยรถคันนี้ Mercedes-Benz 540K นับว่าเป็นรถยนต์ที่ดีเลิศในทุกแง่มุม มันถูกออกแบบขึ้นในปี 1936 ให้กับราชวงศ์ปรัสเซีย นอกจากนี้ผู้ปกครองของอิหร่านและโรมาเนีย ยังเคยเดินทางด้วยรถยนต์คันนี้ในเวลาที่แตกต่างกัน รถยนต์ที่ยิ่งใหญ่นี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก ซึ่งรวมถึงคนสนิทของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ และแจ็ควอร์เนอร์ ที่เป็นเจ้าของบริษัทภาพยนตร์วอร์เนอร์บราเธอร์อเมริกา นอกจากนี้หนึ่งในรถยนต์ 32 คันที่ถูกผลิตออกมา ยังอยู่ในการครอบครองของบารอนเนส จิเซล่า คอไวเกอร์ แห่งปรัสเซีย บารอนเนสท่านนี้ได้นำมันไปยังอเมริกาในปี 1942 ซึ่งทำให้รถในตำนานคันนี้ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นและจอดทิ้งไว้ในโรงรถเป็นเวลามากกว่า 4 ทศวรรษ แต่อย่างไรก็ตาม ชิ้นส่วนอันสวยงามนี้ได้ถูกขายไปในการประมูล ในราคาที่น่าทึ่งถึง 354 ล้านบาท หลังจากที่รถคันนี้ได้ถูกประกอบขึ้นใหม่อย่างสมบูรณ์ในปี 2012 นั่นเอง อันดับ 8 Bugatti Type 41 Bugatti Type 41 ได้รับฉายานามว่า The Royal เนื่องมาจากคุณภาพที่โดดเด่นและเป็นรถยนต์ที่หรูหราที่สุดคันหนึ่ง เอโทเร บุกติเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทรถยนต์คันนี้ ซึ่งเดิมทีตั้งใจว่าจะผลิตรถรุ่นนี้ไว้ถึง 25 คัน โดยรถแต่ละคันจะถูกครอบครองโดยบุคคลที่ร่ำรวยที่สุด 25 อันดับแรกในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม เขาได้ผลิตออกมาเพียงแค่คันเท่านั้น เพราะเขาต้องเผชิญกับความเครียดอย่างหนักจากราคาที่สูงมากของรถคันนี้ จนไม่มีผู้ซื้อรถ 2 คันแรกไป ทำให้มันยังจอดรวมอยู่กับบุกตี้รุ่นอื่นๆ หนึ่งในรถรุ่นนี้ได้มีตัวถังเป็น Kellner Coach ได้ถูกครอบครองโดยคฤหัสถ์ของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งต่อมาทายาทของครอบครัวนี้ได้ขายรถคันนี้ให้กับนักขับ ผู้เป็นเศรษฐีที่ชื่อว่าบิ๊กคันนิงแฮมในปี 1950 ซึ่งหลังจากนั้นรถคันนี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนมือไปอีก 40 ปีต่อมาในการประมูลที่ราคา 165 ล้านบาท ในขณะนั้นท่ามกลางการแย่งชิงของผู้เข้าร่วมประมูลกว่า 4,000 ราย ปัจจุบันนี้ราคาของรถคันนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นหลายครั้ง และผู้เป็นเจ้าของในปัจจุบันก็ไม่มีการเปิดเผยตัวตนซะด้วยสิ อันดับ 7 Mercedes-Benz 770 แม้ว่าจะไม่ทราบชื่อผู้เป็นเจ้าของคันก่อนหน้า แต่คุณคงจะคุ้นชื่อผู้เป็นเจ้าของรถ Mercedes คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิฮิโรฮิโตะแห่งญี่ปุ่น โป๊ปวิลเลียมที่ 2 และอดอล์ฟฮิตเลอร์ รถรุ่นนี้เป็นรถหรูหราที่ผลิตในช่วงปี 1930 ถึง 1943 รถขนาดใหญ่คันนี้เหมาะแก่การใช้ในพิธีขนาดใหญ่ ทำให้ผู้นำระดับสูงของนาซีก็ชื่นชอบรถคันนี้ มันจึงกลายเป็นรถยนต์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับผู้นำระดับสูงของนาซี และสัญลักษณ์ของอาณาจักรไลช์ที่ 3 เราทุกคนรู้ดีว่าอะไรเกิดขึ้นกับประเทศเยอรมัน ฮิตเลอร์ และผู้ติดตามของเขา แต่อะไรเกิดขึ้นกับรถที่ยิ่งใหญ่คันนี้ล่ะ มีรถรุ่นนี้เพียงไม่กี่คันที่ยังคงอยู่ถึงปัจจุบัน เนื่องจากส่วนใหญ่ถูกทำลายไปในสภาวะสงคราม อย่างไรก็ตาม หนึ่งในรถ 7 คันที่ถูกใช้โดยผู้นำนาซีถูกจัดแสดงอยู่ใน The Canadian War Museum อันดับ 6 Volga V12 Coupe Volga V12 Coupe เป็นรถยนต์อีกเวอร์ชันหนึ่งของรุ่น Volga M21 แต่มีลักษณะเหมือนกันเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น รถรุ่นใหม่นี้มีสไตล์ของยุคสหภาพโซเวียตแบบเรโทร ซึ่งประกอบขึ้นโดยมีรถ BMW 850 CSI เป็นต้นแบบ รถคันนี้มีกำลัง 280 แรงม้า และมีเครื่องยนต์ 5.5 ลิตร ที่ให้ความเร็วอันน่าประทับใจบนท้องถนน รถยนต์สมัยก่อนนี่มันดูมีเสน่ห์มนต์ขลังชวนให้น่าหลงใหลจริงๆเลยว่าไหมคะ อันดับ 5 Ford GT40 Golf เป็นรถที่ถูกประมูลในราคาที่แพงที่สุดในประเทศอเมริกา รถรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาพิเศษในปี 1968 เพื่อเอาชนะรถเฟอร์รารี่ในการแข่งขันรถระยะทางไกล นอกจากนี้ยังเคยนำเข้าไปในการแข่งขันรถประวัติศาสตร์และปรากฏอยู่ในภาพยนตร์อีกด้วยนะ นั่นก็คือเรื่องเรอมองส์ในปี 1970 ซึ่งแน่นอนว่ารถคันนี้ต้องเป็นหนึ่งในตัวเด่นอย่างแน่นอน ในการถ่ายทำครั้งนี้จำเป็นต้องนำหลังคาออก แต่ยังคงมุมมองเดิมของรถไว้ โดยในที่สุดแล้ว รถที่ใช้ในการถ่ายทำได้ถูกประมูลไปที่เมืองมอนสเตเรในราคาที่มากกว่าที่คาดการไว้มากคือ 330 ล้านบาท นอกจากนี้ผู้เป็นเจ้าของรถคันนี้ยังได้ถูกบันทึกไว้ใน Guinness Book Record อีกด้วยนะ แม้นอกจากได้รถคันหรูไปครองแล้ว แถมยังถูกบันทึกไว้แบบนี้ มัน two in one เลยนะเนี่ย อันดับ 4 Ferrari 250 Testa Rossa 1957 นี่คืออีกสถิติหนึ่งที่มาจากโรงงานอิตาเลียน คือรถยนต์ Ferrari 250 Testa Rossa 1957 โดยรถรุ่นนี้เป็นที่จับตามองของนักสะสมรถแข่งมาโดยตลอด ความหมายของชื่อรถคันนี้หมายความว่า Redhead ซึ่งมาจากฝาครอบตัวรถส่วนบนที่เป็นสีแดง นอกจากนี้ยังมีกำลังเครื่องยนต์ 300 แรงม้า โดยรถรุ่นนี้เป็นตัวแทนของยุคทองของบริษัทอิตาลี ในรถยนต์เปิดประทุนจำนวน 22 แบบที่ผลิตออกมา หนึ่งในนั้นได้ถูกขายในปี 2011 ที่ราคา 492 ล้านบาท ส่วนรถยนต์ Testa Rossa อีกรุ่นก็ขายไปในราคา 360 ล้านบาท แล้วทำไมมันถึงมีราคาแตกต่างกันนะ มีคำตอบง่ายๆก็คือ มันเป็นรถยนต์รุ่นต้นแบบของโรงงาน ซึ่งเป็นรถคันแรกของรถแบบคลาสสิกของรุ่นนี้นั่นเอง อันดับ 3 Lamborghini Miura เมื่อเราพูดถึงรถรุ่นคลาสสิก เราคงไม่พลาด Lamborghini ไปได้ Lamborghini Miura เป็นรถสปอร์ตที่สร้างขึ้นโดยบริษัทในยุค 60 อย่างไรก็ตาม รถยนต์อันยอดเยี่ยมคันนี้ได้ถูกตั้งชื่อ เพื่อให้เป็นเกียรติแก่ฟาร์มที่เพาะสายพันธุ์วัวกระทิงต่อสู้ที่ดุร้าย รถยนต์รุ่น Lamborghini Miura SV ที่เห็นกันอยู่ในวิดีโอนี้ เป็นคันที่น่าจดจำเป็นพิเศษจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาของมัน มรดกตกทอดของครอบครัวนี้ถูกทิ้งไว้ในโรงรถเป็นเวลากว่า 30 ปี ซึ่งยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อม ยิ่งไปกว่านั้นในช่องใส่เทปของเจ้าของเดิม ยังมีเทปคาสเซ็ตอัลบั้ม Rolling Stone ค้างไว้อยู่อีกด้วย สมบัติชิ้นนี้ได้ถูกแต่งขึ้นมาใหม่อย่างดีทำให้มันดูเหมือนเพิ่งออกจากโรงงานเลยทีเดียว อันดับ 2 Bugatti Type 57 SC Atlantic 1936 รถรุ่นนี้ได้ถูกนำออกแสดงอีกครั้งในปี 2010 และถูกขายไปในการประมูลที่ราคา 1,140 ล้านบาท ซึ่งรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ได้ถูกทำขึ้นมาทั้งหมด 3 คัน แต่มีเพียง 2 คันที่ยังหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน โดยคันแรกอยู่ในคอลเลกชันของ Ralph Lauren ซึ่งเริ่มแรกนั้น รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นจากคำสั่งของตระกูล Rothschild และเมื่อราคามันตกมาอยู่ที่ 1.5 ล้านบาท รถคันนี้ก็ตกเป็นของปีเตอร์ วิลเลียมสัน ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนของเขานั้นคุ้มค่า เพราะอีกใน 40 ปีต่อมา เขาขายมันไปที่ราคา 1,140 ล้านบาท โดยรถรุ่นนี้มีกำลังเครื่องยนต์ 210 แรงม้า ซึ่งสามารถเพิ่มความเร็วไปได้ถึง 124 ไมล์ต่อชั่วโมง ความเร็วเท่านี้อาจเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับบางคน แต่อย่าลืมว่าผลงานที่แสนวิเศษนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1936 เชียวนะ อันดับ 1 Ferrari 250 GTO 1960 เอาละค่ะ Topsib เรามาถึงอันดับหนึ่งกันแล้ว โดยรถรุ่นนี้เป็นรถเรโทรที่มีราคาแพงที่สุดในปัจจุบัน โดยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ได้ซ่อนอยู่ในตัวรถคันนี้ โดยได้ชัยชนะจากการแข่งขัน Prestige Tour de France ในปี 1963 โดยเจ้าของรถคันนี้เป็นนักสะสมชื่อพอล พาพาราโด ในปี 1974 ซึ่งนับว่าเป็นคนที่โชคดีมาก เนื่องจากผู้ที่เป็นเจ้าของรถจะต้องได้รับการยินยอมอย่างเป็นการส่วนตัวจากเอนโซ เฟอร์รารีเสียก่อน แต่เมื่อไม่นานที่ผ่านมาพอได้ตัดสินใจขายรถคันนี้ในการประมูล โดยไม่มีใครทราบเหตุผลที่แท้จริง โดยรถรุ่นนี้เป็นรถที่มีเลขตัวถัง 5111 ได้ถูกขายไปในราคา 1,143 ล้านบาท มันจึงกลายเป็นรถเรโทรที่ราคาแพงที่สุดที่มีการเปิดประมูลจนถึงปัจจุบันนี้เลย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ